สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของปีนักษัตรปีมะแมนะคะ และนี่คือดวงประจำเดือน ตุลาคมปีพ.ศ. 2565ก็ ใกล้ท้ายปีแล้วนะคะ ไพ่บอกให้คุณอึด สู้เข้าไว้ นะคะอึดสู้เข้าไว้ แล้วก็การงานของคุณในเดือนนี้ค่อนข้าง หนักค่อนข้างยุ่งเหยิง แต่ด้วยความที่คุณเป็นคนทำงานเก่งไงคนทำงานเก่งนะคะแล้วก็ขยัน เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ สามารถ ผ่านไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอนค่ะนะคะเหมือนจะเริ่มงานอะไรสักอย่างหนึ่งโปรเจกต์ใหม่หรือเปล่า อะไรใหม่ๆงานตัวใหม่เข้ามานะคะหรือ มีเรื่องอะไรไม่รู้เข้ามาให้เราแก้ จากเพื่อนร่วมงาน นะคะ ก็ ชั่งน้ำหนักชั่งใจตัวเองดีๆ นะคะว่า จะใช้คำพูดอะไรออกมา ประมาณนี้กับเพื่อนร่วมงานนะประมาณหนึ่ง นะแต่เดือนนี้เราก็ ปากตรงใช้ได้ปากเร็วใช้ได้ อาจจะมีแบบปากเสียงกันนิดหน่อย ขัดกันเรื่องงานนิดหน่อย นะคะ ไม่มีปัญหาคุณเป็นมืออาชีพมากพอ นะคะเพราะคือตรงนี้เพราะตัวคุณเองนะไม่ใช่เพราะเพื่อนร่วมงานคุณนะ แต่อาจารย์เชื่อมั่นว่าคุณผ่านได้เพราะเดือนนี้งาน หนัก ยุ่งเหยิงไปหมดเลยค่ะ เหนื่อยนะ แต่เดือนนี้ แต่คุณกลับทำได้ดีนะ มันไม่มีปัญหาเลยไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอะไรของคุณแต่มันเป็นเรื่องยุ่งยากของผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็มากระทบถึงตัวเรา นะคะสรุปการงานในเดือนนี้อาจารย์ให้คุณผ่านนะคะ ผ่านด้วยตัวของคุณเอง ชั่งใจชั่งน้ำหนักตัวให้ดี นะคะ ต่อไปเรื่องการเงินแน่นอนละค่ะงานเยอะขนาดนี้เงินก็เยอะตามค่ะคนก็ทำมันไปเรื่อยๆสิคะนะมันยิ่งเยอะ OT ยิ่งเยอะเราก็ทำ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 สุดท้าย เราก็ได้รับทรัพย์เต็มๆนั่นเองในเดือนนี้ก็ การงานก็ผ่านเช่นกันค่ะรับทรัพย์เต็มๆเลยนะคะในเดือนนี้นะ ต่อไปเรื่องสุขภาพคุณไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพแต่มันก็มีพวกปวดออกหูออกตาบ้างแบบ ใช้สายตามากจนเกินไป นะคะมีบ้างล้าบ้าง มันมาเกี่ยวข้องกับสภาพจิตใจที่ลังเลอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้าง แต่อาจารย์ให้คุณผ่านแล้วกัน นะ เพราะมีใบนี้ใบเดียวเองแหละคุณผ่านแน่นอนชัวร์ตัวนี้เป็นตัวค้ำนะคะคอยช่วยคุณเอาไว้นะคะ สรุปสุขภาพผ่านค่ะในเดือนนี้ ต่อไปเรื่องความรักกันบ้างนะคะคนโสดในเดือนนี้อาจารย์ให้คุณข้ามไปก่อนลุยงานไปก่อนเพราะคุณยุ่งเหยิงมากงานหนักงานยุ่งมาก แต่ในกรณีที่คุณเล็งไว้แล้วคนนี้แหละสเปคเลยหน้าตาบุคลิกท่าทางคำพูดน้ำเสียงอะไรมันโดนไปหมดเลย นะคะ จีบแล้วเขาก็ไม่คุยด้วยทักไปเขาไม่ตอบแชท มาเลยอะไรอย่างเงี้ยให้เปลี่ยนไปเลยนะ ให้เปลี่ยนเป้าหมายไปเลยเพราะว่าไม่ได้แล้วมันนานนะคะจะใช้เวลาจีบนานเป็นปี2ปีแล้วก็ ไม่ได้แห้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นให้เปลี่ยนไปเลยเพราะนั้นเดือนนี้คนโสดให้โสดต่อไปก่อนลุยงานไปก่อนแต่ถ้า ไปดูที่อาจารย์ดูทิ้งไว้นะสำหรับ แบบรายวันกับแบบราศีนะไปดูไว้ประกอบก็ได้นะคะนะแต่ตามปีนักษัตรนี้งานคุณยุ่งมากเลยค่ะ แต่มันเป็นในทางที่ดีไงคะไม่เป็นทางที่เลวร้ายนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนั้นในเดือนนี้ ให้คุณแบ่งเวลาให้แฟนค่ะ เพราะว่าคุณจะไม่มีเวลาคุยกับครอบครัวกับลูกกับแฟนคุณเลยกับพ่อแม่เลยเพราะฉะนั้นแล้วจะต้องแบ่งเวลา ให้ชัดเจน นะคะโอเคเวลาเราหลับอาจจะน้อยไปหน่อย หรือไม่ก็ ทำทีเป็นปวดเมื่อยร่างกายให้แฟนนวดให้ก็ถือเป็นการได้คุยกันการได้ใกล้ชิดกันก็ได้แต่คุณต้องแบ่งเวลา ให้แฟนคุณในเดือนนี้ มันเป็นเดือนนี้ นะคะมันยุ่งเหยิงหน่อย มันหนักหน่อยแต่ก็ รับทรัพย์เยอะในเดือนนี้ ตรงนี้แหละทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นนะคะ อ่ะ สรุปตามหน้าไพ่นี้นะคะสรุปตามหน้าไพ่นี้นะ ให้คุณ เวลาคุณตัดสินใจหรือคุณลังเลใจอะไรให้คุณชั่งใจดีๆ คุณเป็นคนที่มองโลกกว้างไกลอยู่แล้วในเฉพาะในเรื่องงานเรื่องชีวิตต่างๆมองวางแผนไปในโลกของอนาคตอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว ชั่งใจดูให้ดี โดยเฉพาะเรื่องการเรื่องงานที่มันขัดแข้งขัดขากันเรื่องของ การ ไม่รู้ใจกันบางอย่าง บางทีรู้ใจกันแล้วก็งานไม่ตรงงานไม่ถูกส่งไม่ครบ เซ็นได้ไหมมันก็ยังไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะคุณต้องชั่งใจให้ได้มันไม่ครบอ่ะก็ไม่ต้องเซ็นก็ได้ นะคะ ตามกฎเกณฑ์นะคะ คือทำตามกฎเกณฑ์ในที่ทำงานของเรา นะเราเป็นข้าราชการก็ทำตามกฎเกณฑ์ของราชการใช่ไหมคะเราเป็นพนักงานเอกชนเราก็ต้องทำตามกฎเกณฑ์ของ ที่ทำงานของเรา เดี๋ยวเราจะซวยไป นะคะประมาณนี้ มันเป็นเฉพาะเดือนนี้เองไม่เยอะไม่มาก ไม่เยอะไม่มากเดี๋ยวก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้เองนะคะเพราะว่าเดือนนี้คุณได้รับทรัพย์แล้วเต็มๆแล้ว นะคะ นะประมาณนี้สำหรับท่านที่เกิดปีมะแม นะคะนะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ